การที่คนคนหนึ่งอคติกับเรา และพูดเรื่องแย่ๆให้คนอื่นเกลียดเรา บ่งบอกว่าเขากำลังขาดความสุข มิหนำซ้ำเขากำลังขายนิสัยแย่ๆของตัวเขาเองให้ผู้อื่นรู้ คนประเภทนี้จะใช้ชีวิตวนอยู่ที่เดิม เพราะเขาใช้เวลาในการกังวลและวิจารณ์ชีวิตคนอื่น แทนที่จะจัดการกับชีวิตของตัวเอง